ครับ แล้วก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย มายัดใส่เจ้าเคสตัวเนี้ย โอ้ย ประกอบยากเหมือนกันนะ ใส่เคสตัวเล็กๆ เพราะว่าที่มันแคบอะ ก็ลง driver ลงอะไรที่เรียบร้อย เหลือแต่ลงโปรแกรมต่างๆเกมแล้วค่อยลงทีหลัง ก็ถ้าเกิดใครจะใส่ชุด ITX แบบเนี้ย โอ้ย มันก็ลำบากอย่างหนึ่งตรงที่มันแคบฮะ จะจับนู่นจับนี่ยัดใส่ที่โห เหนื่อยเหมือนกัน ไม่เหมือนเคสใหญ่ เคสใหญ่น่าจะประกอบง่ายกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ